ชุดนี้นะครับไปปรับเล่นกันให้จุใจเลยนะครับ
ครับผม
แยกซ้ายขวานะครับ มี cross EQ นะครับ ตัดความถี่นะครับเบส ตัดความถี่เบสจากความถี่กลางนะครับ ฝั่งนี้เป็นกลางนะครับสไลด์นะครับเล่นเสียงนะครับ
อืม ครับผม สไลด์สไลด์ อ๋อครับ
อันนี้จุใจเลยนะครับ power amp class H นะครับเผื่อให้เลยนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่าครบดีกว่านะครับราคานี้นะครับ
อ่าได้ได้ครบเลยนะครับ เหลือแต่ซื้อไมค์ลอยแค่นั้นเองนะครับ แต่มีไมค์สายแถมให้
<laughs> ครับผม
ลูกค้าก็ไปอัปเกรดเรื่องไมค์ลอยแค่นั้นเองนะครับชุดนี้ก็
อ๋อครับ
สุดคุ้มเลยนะครับโปรโปรให้เลยนะครับ
ตอนนี้ว่าเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าโปรให้เลยช่วงสงกรานต์นะครับ
โปรให้นะครับช่วงสงกรานต์นี้นะครับ จองมาด่วนเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่งนะครับโปรใหม่ล่าสุด
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้มาอัปเดตร้าน เอ่อ วินิตออโต้ซาวนะครับ ไม่ได้มานานพอสมควรนะครับ ร้านนี้ ก็เป็นภาพเดิมๆนะครับ หรือเป็นคลิปที่คุณเอ่อวินิตออโต้ซาวก็บันทึกเสียงบันทึกภาพมาให้นะครับ ผมวันนี้ผมมาเองนะครับ มีโอกาสมานะครับ อัปเดตช่วงก่อนสงกรานต์นะครับ สินค้ายังเยอะอยู่นะครับ เพื่อนๆก็คือต้องบอกว่า ติดสถานการณ์โควิดนะครับ อาจจะ ซบเซาไปสักหน่อยนะครับ แต่ยังไงก็มาฟังความรู้สึกหรือความคิดเห็นจากคุณ สวัสดีครับ ช่างวินิตครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ <laughs> สถานการณ์
อ่าก็
<laughs> อย่างที่เห็นเนาะ
อย่างที่เห็นนะครับก็ต้องต้องเห็นใจนะครับแต่ก็ได้ข่าวรัฐบาลก็ประกาศแล้วนะครับ
<laughs> ครับผม
ว่าประมาณวันที่หนึ่งที่สอง
อ๋อ อ๋อครับ
กุมภานี้ก็ปลดล็อกนะครับหลายหลายจังหวัดนะครับ
อ๋อก็คือเริ่มเริ่มผ่อนคลายนะ
เริ่มผ่อนคลายนะครับ สมุทรสาครก็เริ่มผ่อนคลายแล้วจังหวัดที่
ครับผม อ๋อ
แดงที่สุดในเมืองไทยก็
<laughs>
วันที่สองนี่ก็เริ่มเปิดตลาดนัดเปิดน่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับ
ผมผม
ก็เริ่มก็เริ่มก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
อ่าครับครับผมผมคิดคาดว่าจะดีขึ้นนะครับ
เอ่อ
บรรยากาศก็คงดีขึ้นแล้วแหละ
ครับผม
ก็
คือยังไงก็เราก็ภาวนาช่วงสงกรานต์นะครับ
อ่าสงกรานต์นะครับ ก็ก็เตรียมช่วงสงกรานต์นี้ครับ ก็ก็เตรียมแล้วนะครับเตรียมเตรียมบรรยากาศ
อ๋อครับ อันนี้อันนี้คือ
ช่วงช่วงสงกรานต์นี้ครับ
สิน สต็อกสินค้านะครับ ด้านด้านในนะครับผม
ตอนนี้ประกอบไว้เยอะเลยนะครับ ลูกค้าสั่งบ้างนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานสั่งนะครับตอนนี้
อ๋อครับผมครับ
ประกอบตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะครับ
อืม
ลูกค้ามาเพิ่มนะครับ ช่วงตรุษจีนสงกรานต์ก็จะมีเพิ่ม
อืม ครับ
นี่ก็ประกอบไว้ให้ลูกค้านะครับ
ก็เป็นชุดนี้นะครับ
อ่าก็ประกอบไว้ให้ลูกค้าจ่ายเงินไว้แล้วนะครับเสียงกลางนะครับ
นี่นะครับผม
ตู้นะครับ ตู้สูตรใหม่
ครับผม
นะครับ ลูกค้าก็จองมาเยอะนะครับ ลูกค้าจองมาเยอะนะครับแล้วก็
ที่ที่เสนอไปนะครับ เป็นตู้สูตร
ที่อ่าตู้สูตรใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ
ครับผม
ลูกค้าถามมาเยอะนะครับ ว่าอยากจะได้ให้ให้จัดประมาณนี้นะครับ ให้มีคอร์สมีอะไรนะครับ
อ๋อเนี่ยครับ
ลูกลูกค้าเรียกร้องมา
ครับผม สองหมื่น สองหมื่นเก้าพันห้านะครับ
สองหมื่นเก้าพันห้า นะครับ BV สิบห้า
ครับผม
นะครับ
ครับผม
อ่ากลาง GIP นะครับ ชุดนี้เลยนะครับอ่า
ชุดอ๋อชุดนี้นะครับ
ชุดชุดขวามือนี่นะครับ
คือ
ตามนี้เลยนะครับ
สองสองคูณสองใช่ไหมครับ
อ่า ชุดสองคูณสองนะครับแล้วก็มี
ครับผมครับ
mix นะครับ มี cross EQ เบรกเกอร์ไฟนะครับชุดประหยัด
เรียก อ๋อเรียกว่าชุดประหยัดดีกว่านะชุดนี้นะ
อ่าชุดชุดชุดประหยัดนะครับแต่ราคาแต่คุณภาพเสียงนะครับ
ครับผม
เกินราคาแน่นอนนะครับ
ครับผม
Power Amp Class H นะครับ EQ สไลด์ชั่นสไลด์สั้นนะครับ หนึ่ง U นะครับ cross สองทาง
อ๋อ ครับผม
เบรกเกอร์ไฟนะครับเสียงนะครับ
ครับผม
มันเป็นเพราะขวัญใช่ไหม มันเป็นเพราะขวัญใช่ไหม จังหวะมันช่างถูกใจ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 ทำไมมันมาอย่างนี้ อาเอฟก็ไม่ได้เฮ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 ้ ยังอยู่ต่อกับพวกเราช่วงนี้ครับผม โอ้โอ้โอ้ อีกสมัยอยู่ ไหวหรือเปล่าวัยรุ่นยังไหวกันอยู่หรือเปล่า เชียร์เชียร์เชียร์ คืนนี้ยาวๆกับพวกเราไทยรถแห่และพี่ๆวงไทยทศมิตรครับผม No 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 no
ชุดนี้นะครับ ไปปรับเล่นกันให้จุใจเลยนะครับอ่าแยกซ้ายขวานะครับ
ครับผม
มี cross EQ นะครับ ตัดความถี่นะครับ เบส ตัดความถี่เบสจากความถี่กลางนะครับ ฝั่งนี้เป็นกลางนะครับสไลด์นะครับเล่นเสียงนะครับ
อืม ครับผม สไลด์สไลด์ อ๋อครับ
อันนี้จุใจเลยนะครับ power amp class H นะครับเผื่อให้เลยนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่าครบดีกว่านะครับราคานี้นะครับ
อ่าได้ได้ครบเลยนะครับ เหลือแต่ซื้อไมค์ลอยแค่นั้นเองนะครับ แต่มีไมค์สายแถมให้
<laughs> ครับผม
ลูกค้าก็ไปอัปเกรดเรื่องไมค์ลอยแค่นั้นเองนะครับชุดนี้ก็
อ๋อครับ
สุดคุ้มเลยนะครับโปรโปรให้เลยนะครับ
ตอนนี้ว่าเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าโปรให้เลยช่วงสงกรานต์นะครับ
โปรให้นะครับช่วงสงกรานต์นี้นะครับ จองมาด่วนเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่งนะครับโปรใหม่ล่าสุดเลย
ครับผม ครับผม ช่วงนี้เราก็ต้องปรับตัวนะครับช่างวินิตครับ
ใช่ครับ แล้วก็ลูกค้านะครับสามารถเลือกได้นะครับ เอาเอาชุดนี้นะครับ ไปผสมชุดอื่นได้เลยนะครับ มามาเลือกนะครับ ว่าจะเป็นกระแทกข้างออเดอร์หกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็มีหลายสูตรด้วยกันนะครับ
อ๋อ
ไม้อัดแท้
ก็พูดง่ายๆเราปรับแต่งได้นะ
ใช่ครับ สามารถโยกได้นะครับ ผมผมก็จะจัดชุดไว้เยอะนะครับ ตอนนี้ก็พยายามประกอบใส่ rack นะครับประมาณนี้นะครับ
อ๋ออันนี้ อันนี้คือเราจัดชุดไว้เพื่อรอลูกค้านะครับ
อ่าใช่ครับ ตาม step เลยนะครับ ตามตามงบประมาณนะครับ มีงบประมาณเท่าไหร่สองหมื่นห้าสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเก้านะครับผมผมจะพยายามนะครับ
อ๋อ ครับผม
บางทีลูกค้าก็ถามมาว่าผมมีสองหมื่นห้าสองหมื่นเจ็ดเนี่ยไม่ถึงสองหมื่นเก้าช่างวินิตช่วยได้ไหมอะไร
เออ อ๋อ
ผมก็จะจัดให้เซ็ตประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่เลือกเอา
เรา เราก็จะเซตเซตเราก็จะจัดไว้แบบนี้นะครับ
ใช่ครับ power ก็แตกต่างกันไปนะ power เรามีเยอะมากนะครับ
ครับผม อันนี้ก็คือเซตที่เอ่อรองรับลูกค้านะครับ
ครับครับก็ลองลองลงมานะครับ
ช่วงนี้
ตามสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ
อ่าครับผม
ก็เห็นใจลูกค้านะครับอ่าที่บอกมาบอกว่าก็ดู เฝ้าดูช่างวินิตมานานนะครับ ก็ตอนนี้ก็
ครับ
อ่าช่างวินิตเปิดเผยนะครับหลายๆท่านก็บอกว่าเราเปิดเผยนะครับเราเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างนะครับ
อืม ครับ ใช่ใช่ครับมี
ที่เราทำ
มีคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับผมก็เกี่ยวกับช่างวินิตนะครับก็
อ่าครับครับ ครับเราก็ตอนนี้เราก็อ่าขายอยู่ตลอดนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าผมจะเป็นลูกค้าเก่ามาซื้อเพิ่มเยอะนะครับตอนนี้นะครับไปอัปเกรดไปรับออกงาน
ครับ อ๋อสมัครครับผม ครับ
นะเป็นงานเครื่องไฟซะส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ลูกค้าเริ่มเอาไปทำเป็นงานรับจ้างนะครับ
อ๋อครับผม อืม
เพราะว่าคุณภาพเสียง เท่าที่ลูกค้าเอาไปเปิดไปใช้แล้วนะครับคนที่ได้ฟังก็ถูกใจในในระบบเสียงนะครับก็มาเพิ่ม
ครับ อืม
ส่วนใหญ่ก็ไปไปรับงานกันแล้วนะครับตอนนี้
อ๋อครับผม
ลูกค้าก็สั่งมานะครับ จากสี่คูณสี่เป็นแปดคูณแปดนะครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็น
อันนี้อันนี้ลูกค้าสั่งนะครับสี่ใบนะครับพรุ่งพรุ่งนี้มารับนะครับ
เป็นงานสวยนะครับตัวนี้นะครับ
ลูกค้ามารับสี่ใบ
อ๋อครับผมครับ
แล้วก็ลูกค้าวางมัดจำตู้ไว้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มประกอบนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็น
ด้านในก็จะเป็นจะเป็นงานประกอบนะครับส่งลูกค้าทั้งนั้นนะครับกระแทกข้างยังมีนะครับ
งานประกอบ ครับผมฟัง
กระแทกข้างก็เดี๋ยว ลุงจากปาจีนนะครับ อ่ามามาซื้ออีกสองชุดนะครับ
อ๋อ
ลุงคุณลุงที่ร้องเพลงที่ปาจีนนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเข้ามานะครับเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดู
อ๋อครับผมมาซื้อ อ๋อครับผมอืมเดี๋ยวยังไง
ลุงจะซื้อไปไปออกงานแล้ว
อ๋อ
แล้วก็จะมีเพื่อนๆตามมานะครับก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ
อ๋อครับ ครับผม
เอฟ ซี นะครับ ที่ที่ให้การตอบรับแล้วก็ ช่วยคอมเมนต์นะครับ ช่วยแนะนำลูกค้าท่านอื่นๆด้วย
ครับ
ก็ขอบพระคุณอย่างสูง
อ๋อ ครับผมแล้วก็เน้นงานคุณภาพแล้วกันนะครับช่างวินิต
ใช่ครับเราเราเน้นคุณภาพแล้วครับ แล้วตอนนี้ช่วงช่วงโควิดเนี่ยนะครับ ผมมีเวลาอยู่กับเครื่องเสียง แล้วก็พัฒนาในรูปแบบของเสียงนะครับ tweeter ตอนเนี้ยผมผมเริ่มประสบความสำเร็จอ่าเรียกว่าประสบความสำเร็จในการทำเสียงแหลม
อืม อืม
ให้มันใกล้เคียงตู้แขวน
อืม
line array ที่สุดนะครับ ตอนนี้
อ๋อครับผมก็คือ
เสียงเสียงเราจะเพาะเลยนะครับตอนนี้
เน้นเสียงขึ้นมาอีกนะครับ
ใช่ใช่ครับ ตอนนี้เราเราเราปรับคุณภาพเสียงนะครับให้ให้คล้ายคล้ายกับ
นะครับ
line array มากที่สุด
ตัว เสด็จแยงตัวแวะที่รู้ริมทาง อ่ะพี่น้องครับตั้งกระบวนตอนนี้เอ่อเครื่องอัฐบริขารของขวัญเตรียมให้พร้อม
คนละงานแล้วคนละงาน
คนละงานเหรอ
มาคนละงาน
อ่ะแม่ห้าง
แม่ห้าง
แม่ห้างมหาเสน่ห์ของพี่หนวดนะให้ขอมา
ค่ะ
ภาษาภาษาอีสาน
อ่ะคุณพ่อสู้ๆค่ะ
แม่คุณพ่อเนี่ย เหลี่ยม เหลี่ยมนะครับ
โอ้โห อยากอยากได้
ตอนนี้นะครับเราก็จูนระบบเสียงนะครับเป็นอ่าใช้อนาล็อกนะครับแต่ก็พยายามคิดค้นนะครับว่าจะได้เสียงที่ดีมีคุณภาพนะครับเราต้องต้องจัดการยังไงกับลำโพงยี่ห้อนั้นๆนะครับ
ครับ อ๋อ ครับผม อืม
แล้วก็เสียงแหลมเสียงกลางของยี่ห้อนั้นๆนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็มีเวลาในช่วงนี้นะแล้วก็ได้ระบบเสียงที่ดีแล้วนะครับก็ฝากลูกค้านะครับ
อืม ก็เรียกว่า
ว่าสงกรานต์ปีนี้นะครับ เตรียมเงินได้เลยนะครับ เตรียมเงินใส่กระเป๋ารอได้เลยนะครับอ่าครับ
<laughs> ครับรอได้เลยนะครับก็สถานการณ์ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับช่างวินิต
อ่าก็ต้นเดือนนี้ก็คลายแล้วนะครับก็
ครับผม
ฝากขอฝากลูกค้าด้วยนะครับก็ติดตาม
ก็ภาว ภาวนานะครับภาวนานะครับเราจะได้เอ่อ
อ่าก็ติดตามนะครับว่าสงกรานต์ปีนี้จะพยายามนะครับ <laughs> ให้ให้สินค้าได้ครบกันจริงๆนะครับตอนนี้ออเดอร์ตู้สั่งเข้ามารอไว้เยอะเลย
ครับผมครับ ครับผม
นะครับ เราเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับวินิจออโต้ซาวยังพัฒนานะครับ อย่างต่อเนื่อง
ครับผม
หาสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ ก็เพื่อเพื่อจะให้ให้ลูกค้าได้สินค้าที่มีคุณภาพจริง
ครับผม
ๆ นะครับก็เราเน้นคุณภาพจริง
ครับผม
ๆ ไม่ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะช่างวินิจหายเงียบไปไหนนะครับเราทำงานตลอดเวลา
ครับ ครับผมผมก็จะ
ไม่ได้หยุดนะครับวินิจออโต้ซาวไม่มีวันหยุดนะครับ
<laughs>
เราเราทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับก็
ครับผมว่างผมก็จะมาอัปเดตบ่อยๆนะครับช่างวินิตนะครับ
ครับเราก็ส่งลูกค้านะครับ ลูกค้ามาหน้าร้านมาฟังก็ซื้อซื้อกันเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ขอบพระคุณนะครับ ยังขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ยังสวัสดีปีใหม่ได้อยู่เนาะก็ก็
ครับผม อ๋อได้ได้ครับ
หลาย ๆ ท่านก็ ทักทายเข้ามาเยอะนะครับ
<laughs> ครับผม
ส่งไลน์ส่งทักไลน์มากันเยอะมากนะตอนนี้ก็น่าจะลูกค้าก็เห็นใจนะครับ
อ๋อครับผม
ช่วงโควิด ก็น่าจะเก็บเงินแล้วก็ซุ่มดูเราอยู่นะครับ
เออ ใช่ครับ <laughs> บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสงกรานต์มาจัดแน่ก็มีครับก็มีคอมเมนต์บอกมากัน
ก็ก็ ก็ดีใจ ครับครับก็ดีใจนะครับในในคอมเมนต์นะครับใน
ครับผม
ที่ลูกค้าโทรเข้ามาคุยนะครับทางโทรศัพท์ทางไลน์ก็ดีทักมานะครับ
<laughs> ครับ ครับ
เราก็ดีใจนะครับว่าผลการตอบรับนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ช่วงนี้ด้วยนะครับ
อืม
คอมเมนต์ต่างๆ ก็ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี พจน์คนยโสนะครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผมก็ติดตามนะครับเอ่อความเคลื่อนไหวของวินิตออโต้ซาวบ่อยๆนะครับผมจะอัปเดตบ่อยๆนะครับโอเคครับขอบคุณครับผม